聞こえる。触らないで。私。でも見せてあげる。
นี่คือหมู่บ้านที่ไม่มีใครกล้าเข้ามา ตั้งแต่ร้อยปีก่อน มีคนมองเราอยู่เลยกลับ ไป
ได้ยินไหม เสียงอะไรจากข้างใน
ระวังพื้นพูนะ เดี๋ยวผมเดินนำพี่อุทัย ได้ยินเสียงเหมือนลม หายใจเลยที่นี่ เคยมีคนร้องไห้ตรงนี้
คอคอยาว
ยุ่งกับฉัน
จะอยู่นี่เถอะ ขอของเจ้า จะเป็นของข้า
กลัวไหม
โอ้ยมากกว่านี้
อย่าตกใจ
กลัวไหมกว่านี้
เจ้ากลับมาแล้วมาให้ข้ารับของเจ้า
มองเห็นในความมืดได้ แสดงว่าผีอยู่ใกล้ๆแล้ว
ช่วยด้วยเจ้า
มิก้าหยุด
ความโกรธของเจ้าจะไม่ทำให้เจ้าพ้นทุกข์
ข้า
ไม่
ความกลัวไม่ใช่คำตอบ
มิกาอยู่กับเราหยุดทำร้ายเธอ
ได้ ยิ่งเจ้าทรมาน ยิ่งต้องได้รับเมตตา
ปีศาจ คือคำสาปแห่งบาป
ข้าแค่จะรักคนที่ไม่ควรรัก
ใคร เคยมองฉันว่าเป็นคน
เจ้าเหนื่อยมามากแล้ว ปล่อยวางเถิด
ตายจะสัพเพอสิงหานิ อเวราโหนตุ อัพยาปัชฌา นาตุเจ้าคือมนุษย์ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ว่าใครก็อยากให้มีคนเข้าใจ